มันก่อรูปสร้างตัวเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีสมองเงินล้าน เราก็สามารถที่จะ บริหารจัดการชีวิตของเราได้ สมองเงินล้าน เอา10ไม่เอาเนาะ20ไม่เอา100ไม่เอา 1,000 ไม่เอา 10,000 <laughs> ไม่เอา 100,000 ไม่เอาเอาสมอง1 ล้านเลยนะแล้วเราจะ เห็นว่าคนมีความคิด นะฮะคนที่สำเร็จคนที่ร่ำรวย1 ล้านเหรียญนะ1 ล้านเหรียญเลยนะแม่1 ล้านบาทนะ สมองเงิน1 ล้านเหรียญเขาคิดยังไงของนี่คือหนังสือของทีอาร์เกอร์ สมองเงินล้านเขาคือ1 ล้านเหรียญนะถ้าบ้านเราก็ประมาณ30 ล้านแล้วกันเนาะเอาคือว่าสมองเงิน30 ล้านในบ้านเรา ทำไมเขาถึงจาก คนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยรุ่นมาถึงเกือบ จบมาแล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จของคุณทีฮับเกอร์และทำไมเขาประสบความสำเร็จทุกวันนี้ อันนี้คือหนังสือเล่มนี้เนาะ เรามาดูเศรษฐีเมืองไทยเราหลายๆท่าน แม้เจ้าสัว ตอนนี้ก็โอ้ท่านมี แม้เจ้าสัวเจ้าสัวอะไรช้างช้างแล้วกันเนาะ หรือเจ้าสัวอะไรอีก ห้างเซ็นแล้วกัน ทำไมเขามีทรัพย์สินถึงเป็นแสนแสนล้านแต่โดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีของอเมริกา ท่านหมดตัว จำได้ไหมตอนนั้นเลยหมดตัวเลย จากมี 2-3 พันล้านหมดเลยนะ หมดตัวแต่ถ้าพลิกกลับขึ้นมาได้ จนรวยกว่า ไม่ใช่เป็นสมองเงินล้านเป็นสมองหมดพันล้านนี่คือเราตั้งค่าเทอร์โมสตัทเท่าไหร่เหมือนอุณหภูมิในห้องแหละ เราตั้งอุณหภูมิห้องไว้25องศา มันก็จะ25มันจะร้อนเป็น30 40ข้างนอกแต่อุณหภูมิในห้องก็จะ25เขาเรียกเทอร์โมสตัทเราตั้งไว้เท่าไหร่ ถ้าเราตั้ง20มันก็จะ20นะ เราตั้งไว้15มันก็จะ15มันจะทำงานนั้นสมองเราเหมือนกัน เราสามารถตั้งว่าไปสมองเงิน 10,000 หรือ 100,000 หรือ 1 ล้านเราตั้งได้เหมือนกับ เครื่องปรับอากาศในห้อง วันนี้ผมพาท่าน มาเรียนรู้ตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าเนื้อหาผมอีกประมาณ 7-8 วันจะเป็นเนื้อหาของจากหนังสือ T. Harv Eker ตั้งแต่ บทที่73 74เป็นต้นไปนะ74 75 76 77 78ถึง80เกือบ10 วันน่ะ เพราะท่านจะอยู่กับผมประมาณ10 วันนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ของตัวเราดูในเรื่องของปัจจุบันก่อนนะไว้ให้ท่านกลับมาดูปัจจุบัน นะ ประมาณ10 วันนะท่าน พวกท่านที่อยู่นอกห้องหรือในห้อง ตั้งแต่วันนี้นะทั้งช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็อาจจะไป4 ถึง 5 ทุ่ม วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวเรื่องของ การมาดูตัวเองศึกษาเรียนรู้ตัวเองก่อน นะประมาณ10วันนะฮะเนื้อหานี้ ประมาณ10วันเนี่ยนะ จะเป็นต้องเป็นเนื้อหาที่จัดในห้องสัมมนานะ ห้องที่มีแอร์เย็นฉ่ำๆนะห้องที่มันเงียบๆเพราะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ การนั่งสงบ นั่งจิตเพื่อศึกษาดูตัวเองแล้วมาศึกษาตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะทำการเข้าสู่กระบวนการปลดล็อก ทำไมต้องปลดล็อกเหรอ ให้ปลดล็อกเหรอทำไมฮะ นะ หลายๆท่านนะ อาจจะประสบความสำเร็จไปแล้วเนาะอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องมีไร้กังวลเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว บางท่านอาจจะมีเงินในบัญชี5ล้าน10ล้าน100ล้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ขอดีใจด้วยนะทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แต่ท่านที่ ยังมีเงินอยู่ในบัญชีไม่ถึง1ล้าน ลงมานะ มาฟังผมวันนี้ นะ10วันนี้ อาจจะพลิกชีวิตท่านได้เลยใน 3-5 ปีเอางั้นเนาะ ท่านนี้ประสบความสำเร็จแล้ว มีเงินในบัญชีตอนนี้นะเกิน1ล้านแล้วนะผมยินดีด้วยเนาะแต่ท่านไหนที่อยู่นอกห้องนะห้อง ยังไม่ถึง1ล้าน วันนี้ผมจะให้ใบเสร็จวันนี้10วันเนี่ย เป็นการปลดล็อกให้เราประสบความสำเร็จ อายุ60อยากมีเท่าไหร่ตั้งไว้เลย ตั้งอุณหภูมิไว้เลยเหมือนเทอร์โมสตัท วันนี้ผมจะให้ท่านมาตั้งอุณหภูมิ นะในห้องเรามันอุณหภูมิเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ดี เอา25องศาหรือ26นะบอกโอ้ มันยังเย็นอยู่นะเอา28องศาก็ได้ นั่นคือท่านสามารถตั้งอุณหภูมิในห้องได้ เช่นเดียวกันวันนี้ผมจะพาท่านมาตั้งอุณหภูมิ ตั้ง mindset วิธีคิดสมองท่านเอาเป็นเท่าไหร่ดี ท่านจะเอา 10,000 หรือ 100,000 หรือ1ล้านหรือ10ล้าน20ล้าน30ล้าน40ล้านตั้งไว้เลยนะครับนะภายใน 3-5 ปี แล้วเราจะมาวางแผนเป้าหมายกันแต่ก่อนอื่นจะมาวางแผนเป้าหมายในที่จะมาทำเรื่องของธุรกิจ ซึ่งผมก็ได้ไลฟ์มาตั้งแต่บทที่1ถึง72 73มาแล้ว เรื่องของวิธีคิดวิธีการในการสร้างธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จผมทำมาตั้งแต่บท1 72แล้วเนาะแต่วันนี้ เมื่อผมมีเนื้อหามาถึงระยะหนึ่งแล้ว มันมีทั้งวิธีคิดวิธีการในการสร้างธุรกิจ นะฮะแต่จากนี้ ผมจะให้ท่านมานิ่งๆก่อนเนาะ <laughs> มาเรียนรู้กับตัวเองก่อน